ป๊าดพี่น้องมื้อนี้มาแดดแดนเดคักแท้แดดแต่เช้าตื่นเหมือนตานี่นะ เออสองโมงป๊าดเตรียมพับพับอยู่ผู้ลงให้ลงนาลงยากเหลือกระเด็ดปานนี้นะแต่คันฝนตกไล่ก็เป็นตะยานเนาะบางเมื่อวานเมื่อก่อนตกบ่เศร้าจักเทียเออน้ำป่วนก็ขึ้นน้ำเลยก็ขึ้นเออทางภูหลวงก็ตกว่าในหมู่บ้านนี่เขาเจ้าก็ว่าโอ้ยท่วมซะเนาะท่วมซะเนาะค่อยว่าสิไปออกไปเบิ่งน้ำเลยเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ออกไปอือแต่ก็ว่าขึ้นหลายเมตรอยู่ดิล่ะแต่ขึ้นก็ตามเถาะมื้อนี้นั่นฟ้าขาวดาวแจ้งลมแห้งขี้ฟ้าหลวงแดดแดนแดแดนแดจังซี่แล้วเสาตกแล้วล่ะพี่น้องเสาตกแล้วล่ะนี่นะ เออบ่ตกหรอกว่าเนาะผู้บ่งบอยบิดกับผู้นะ แจงกระดอกกระเดียผู้นะแดดพาพาบอยู่ เลี้ยมมามาบอยู่ เออบรรยากาศเมืองเลยวันนี้พี่น้องเอ๋ยถ่ายแต่ฟ้าแต่ฝนให้เบิ่งไล่เพิ่นกระตกใจเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสามบ่ยี่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง แดดแดนเดหกสิบแปดแดดแดนเดเอามาเข้ากันดีแท้ว่าหกสิบแปดแดดแดนเด <laughs> เมืองเลยสอพัฒนายน อันนี้คือถนนนกแก้วพี่น้องเอ๋ยเอออันนี้คือประตูทางเข้าโรงพยาบาลเลยฝั่งถนนนกแก้วโอ้ยมอเตอร์ไซค์จอดทางน้ากระไดทางน้าเป็นตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินตึกเฉลิมพระเกียรติหลวงพ่อไส้ทองพี่น้อง นี่นะนี่นะบรรยากาศเมืองเลยเบิ่งอีมุมหนึ่งบ่ เออ เบิ่งมุมนี้ยามแดดออกให้ถ่ายเบิ่งให้ถ่ายให้เบิ่งแต่ยามฝนตกบัดนี้มาเบิ่งยามแดดออกโอ้ยามแดดออกนี่ก็งามไปวาดหนึ่งก็ยามหนาวหมอกลงนี่งามไปวาดหนึ่งก็โอ้ยปู่บอบบี้นี่หมอกเข้าจันทานผู้แนวนี้นะโอ้ดีโทรศัพท์ลงทางหน้าไรกระยานตกถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อน <laughs> พุ่นนะเออเป็นเมืองเลยเป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบภูตานเมืองไทยภูฐานเมืองไทยนี่นะ เออนี่นะเที่ยวเมืองเลยให้มันควายก่อนอย่าไปทางอื่นทางอื่นเถอะ เมืองเลยบ้านเฮางามกระดอกกระเดียนี่นะโอ้ย คุณนะ สวยงามพระลำเป็ดพี่น้องเอ๋ยอ่อนสอนให้อ่อนสอนดินอ่อนสอนหญ้าอ่อนสอนภูอ่อนสอนผ้าอ่อนสอนนาอ่อนสอนให้ อ่อนสอนเมืองเลยบ้านเฮาแท้งามโกกว่าให้นี่นะไปเฮ็ดงานหมอตายแต่เว้าปั๊มเวลาบ่ทันรอลิฟพี่น้องรอลิฟพี่น้องเอ๋ย สันเก่าแล้วเขาอยู่สันเจ็ดมื้อนี้เขาจอดสันเจ็ด พี่น้องไปเฮ็ดงานมื้อนี้ ยังสันซ่องยางนำสะพานบ่ได้ไปพาชมวิวข้างล่างชมวิวสะพานพี่น้องฟ้าวสิบ่เฮ็ดทันเฮ็ดงานแล้วนี่นะมัวตายไปถ่ายคลิปอยู่นี่ไปย่าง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 เร็วเร็วเร็วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว